สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปประจำวันพุธครับในทุกๆวันพุธแบบนี้ครับผมก็จะมีเนื้อหาสาระดีๆนะครับผมที่จะมาเล่าแบ่งปันอัปเดตให้ฟังนะครับผมเพื่อจะได้เป็นการนะครับผมอัปเดตในเรื่องของสถานการณ์หรือในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกันในธุรกิจรีไซเคิลนะครับสำหรับในวันนี้เองนะครับผมก็อยากจะมาเล่าแบ่งปันเกี่ยวกับในเรื่องของเทรนด์การตลาดนะครับของปัจจุบันเนาะเพราะณปัจจุบันเองเนี่ยเท่าที่ผมนะครับได้ลองทำการศึกษาดูแล้วก็ได้ฟังหลายๆเคสนะครับที่มีการ sharing รวมถึงในพอดแคสต์ต่างๆหรือบทความนะครับก็จะค่อนข้างเป็นไปในทิศทางเดียวกันคือผู้บริหารในหลายๆองค์กรเนี่ยเริ่มพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าณโลกปัจจุบันเนี่ย ในเรื่องของ Loyalty ของลูกค้าเนี่ยเริ่มน้อยลงครับดังนั้นครับแต่ละบริษัทเนี่ยก็ต้องมีแนวทางหรือมีวิธีการนะครับผมที่จะเข้าไปแก้ปัญหานะครับในเรื่องของเทรนด์การตลาดณปัจจุบันนะครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่มนะครับผมต้องขอเกริ่นเล่าให้ฟังแบบสั้นๆก่อนนะครับว่าเทรนด์การตลาดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ประมาณปี 1980 กว่าๆแล้วล่ะตั้งแต่ยุคแรกนะครับ Marketing 1.0 นะครับอันนี้ผมอ้างอิงจากบิดาของในเรื่องของการทำ Marketing เนาะก็คือคุณฟิลิปคอตเลอร์นะครับผมเนาะซึ่งเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่นะครับในสายงานการตลาดนะครับ ยุค Marketing 1.0 เนี่ยมันจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ประมาณปี 1980 ปลายๆนะครับผมยุคนั้นเขาจะเรียกกันว่าเป็นยุคที่แต่ละบริษัทเนี่ยพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้สามารถผลิตสินค้าให้ได้มากที่สุดให้ได้ต้นทุนถูกที่สุดนะครับแล้วก็เป็นจุดกำเนิดนะครับของเรื่องของ Marketing Mix 4P นะครับก็คือ Product Price Place Promotion นะครับ ยุคต่อมาครับยุคที่2เนี่ยก็จะเป็นยุคที่เริ่มนะครับผมสร้างความแตกต่างต่างๆเนาะในตัวสินค้าเนาะเริ่มมีการผลิต packaging หรือมีการ add-on บริการต่างๆเพื่อให้แตกต่างจากคู่แข่งอันนี้ก็จะเป็นประมาณยุคที่2อันนี้ก็จะเป็นช่วงประมาณปี 2000 เข้าสู่ยุคที่3นะครับประมาณ 2010 โดยประมาณเนาะยุคนั้นเนี่ยก็คือการตลาดเริ่มให้ความสำคัญเนาะเกี่ยวกับในเรื่องของการสร้าง branding ต่างๆนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกตามตรงว่าเป็นยุคที่ทุกคนเนี่ยพยายามที่จะทำแบรนด์ตัวเองให้มีคุณค่าให้เป็นที่รู้จักต่างๆเนาะแล้วก็มาถึงยุคที่4ก็ประมาณยุค 2010 กลางๆนะครับ 2015 2016 เนาะยุคนี้ก็จะเริ่มมีในส่วนของโซเชียลมีเดียนะเข้ามาเกี่ยวข้องและเป็นยุคที่4นะครับยุคที่4นี่ก็จะเริ่มให้ความสำคัญกับในเรื่องของการทำโซเชียลการสื่อสารการยิง ad โฆษณาต่างๆเนาะแล้วก็เป็นในเรื่องของการที่จะพยายามทำให้คนเห็นสินค้าของเราได้มากที่สุดนะ ยุคที่ 5 ก็จะเป็นยุคของ Data Analysis นะครับก็เป็นยุคที่เรามีการเก็บข้อมูลลูกค้าเนี่ยแล้วก็มาทำการปรับปรุงพัฒนาในเรื่องของ Product ในเรื่องของ Service ต่างๆเนาะแล้วก็เริ่มให้ความสำคัญเกี่ยวกับระบบ CRM นะครับก็เป็นการสร้าง Customer Relationship Management นะครับก็คือเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าแหละเพื่อให้ลูกค้านะครับมีความ Loyalty กับเราได้มากที่สุดเนาะแต่ในโลกปัจจุบันเนี่ยนะปีนี้เองเนี่ยเทรนด์การตลาดมันเริ่มเปลี่ยนไปนะครับนั่นก็คือ ตอนนี้มันเป็นในเรื่องของ AI generate เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มีเรื่องของ Omni Channel Marketing เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อลูกค้านะครับผมเขาสามารถเข้าถึงสื่อนะครับผมได้มากขึ้น บริษัทหรือ competitor ต่างๆนะครับที่เป็นคู่แข่งของบริษัทเราเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเข้าถึงในเรื่องของสื่อโซเชียลมีเดียได้เหมือนกันเนาะ ก็มี Data เหมือนกันเนาะ ดังนั้นในโลกยุคปัจจุบันเองเนี่ยจึงเป็นยุคของการแข่งขันว่าแบรนด์ไหนนะครับผมที่สามารถที่จะ create ตัวเองได้ตลอดเนาะหรือมีความสามารถนะครับผมที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลลูกค้าในทุกช่องทางได้ทำให้ช่องทางต่างๆของลูกค้าเนี่ยมันมีความกลมกลืนได้มากที่สุดเนาะไม่ได้มีการแยกช่องทางให้มันซับซ้อนให้มัน friendly user อะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เปรียบในเรื่องของการแข่งขันต่างๆนะครับปีนี้เป็นปีที่เราค่อนข้างทำการตลาดได้ยากมากๆเนาะ ก็ต้องบอกตามตรงนะถ้าเราคุยกัน on fact เลยนะธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลเนี่ยเป็นธุรกิจที่ทำการตลาดเนี่ยบนแนวทางของ Loyalty Program เราไม่ได้เน้นในเรื่องของ transaction นะครับแต่เราเนี่ยเน้นในเรื่องของ relationship หรือ loyalty program นั่นแหละเราต้องการหาลูกค้าให้เขาใช้บริการเราซ้ำๆให้ได้นานให้ได้มากที่สุดนะครับอันนี้คือเป็นกระแสในการทำการตลาดของเราเนาะ แต่ณปัจจุบันพอมันมีผลกระทบในเรื่องของ loyalty น้อยลงคือลูกค้าเขามีตัวเลือกง่ายขึ้นเขาสามารถมองหาตัวเลือกได้ง่ายขึ้นนะครับแน่นอนว่ากับธุรกิจรีไซเคิลของเราเป็นผลกระทบแน่นอน เพราะกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่นะครับผมของการใช้บริการธุรกิจรีไซเคิลที่เป็นกลุ่มของ B2C หรือ B2B ก็ตามแต่นะยังไงก็ได้รับผลกระทบหมดเพราะเขาเลือกใครก็ได้เขาไม่ต้องเลือกคุณก็ได้เขาไม่ต้องเลือกผมก็ได้เขาเลือกใครก็ได้เขาเลือกใครก็ได้ที่เขามีความสะดวกมากที่สุดเขาเลือกใครก็ได้ที่สามารถสื่อสารกับเขานะครับผมได้ดีที่สุดเนาะอย่าง B2C เนี่ยแน่นอนว่าโอเคเขาก็สามารถ search หาร้านแล้วก็ขายได้เลยนะอย่าง B2B ได้รับผลกระทบไหมคุณอย่าลืมนะณปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย ตัวแทนเนี่ยหรือหย่งเนี่ยหรือพ่อค้าคนกลางเนี่ยมันมีน้อยดังนั้นเนี่ยมันมีไม่กี่ที่คุณจะเล่นตัวคุณก็เล่นตัวได้แต่ณโลกปัจจุบันเนี่ยมีกลุ่มทุนใหม่ๆเข้ามามีนักธุรกิจใหม่ๆเข้ามาที่เขาเลือกไปจับตลาดใน segment ของ B2B เนาะเพื่อจะเข้าโรงงานเองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมีการสื่อสารองค์กรลูกค้าเขาก็ search หาร้านของเก่าที่เขาจะขายขยะได้ง่ายขึ้นร้านของเก่าเขาก็สามารถที่จะ search หาตัวแทนที่จะนำส่งสินค้าเขาให้ได้ราคาที่ดีที่สุดในเงื่อนไขที่ดีที่สุดได้ง่ายขึ้นเช่นกันเพราะฉะนั้นในสถานการณ์นี้แน่นอนว่ายังไงก็ได้รับผลกระทบแน่นอนสำหรับอุตสาหกรรมของเราครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าปัจจัยสำคัญเลยเนี่ยที่มันเข้ามา disruption นะในส่วนของธุรกิจของเราเนี่ยมันก็เป็นในเรื่องของเทคโนโลยีนั่นแหละ ยังไงเราหนีไม่พ้นเทคโนโลยีอยู่แล้ว แล้วโลกอนาคตเองเนี่ยณปัจจุบันที่ผมทราบมานะที่หาข้อมูลนะเขาเริ่มนำระบบ VR เข้ามาใช้นะครับผมเพื่อจะทำ marketing กันแล้ว หรือใช้ระบบ AI นะครับเป็นตัวช่วยเนาะในการทำกลยุทธ์ต่างๆ หรือการเขียนโครงสร้างกลยุทธ์ต่างๆเนาะเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ได้ ซึ่ง AI อ่ะมันเป็น Machine Learning นะครับก็คือมันเป็นการเก็บรวบรวม Data ต่างๆ แล้วเอามา generate ให้ได้แบบ on fact ที่สุดแบบไม่อิงประสบการณ์ ไม่อิงในเรื่องของอะไรสักอย่างเลยนะครับเป็นการอิงในเรื่องของ fact เรื่องของตรรกะเหตุผลจริงๆเนาะแล้วก็อิงกับเรื่อง dimension ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็ส่งผลนะครับผมที่ทำให้โลกปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มที่จะมีในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงไปเนาะณปัจจุบันพวกสื่อที่เป็นแบนเนอร์สำหรับธุรกิจรีไซเคิลหรือนามบัตรเนี่ยแทบไม่มีผลอีกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ เทคโนโลยีมากขึ้น คนเข้าถึงสื่อได้ง่ายขึ้น เข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้น ก็เลยทำให้ความ loyalty ของเราเนี่ยมันมีตัวเลือกที่จะใช้บริการได้มากขึ้น ผมเนี่ยยอมรับอยู่เรื่องหนึ่งว่าณปี 2017 ถึงปี 2019 เนี่ยที่ผมทำการตลาดออนไลน์อยู่ในธุรกิจรีไซเคิลเนี่ยผมพูดเต็มปากเลยว่าณวันนั้นน่ะผมเป็นผู้นำอาจจะเป็นระดับ top ๆของประเทศไทยเลยก็ได้เนาะแต่ณโลกปัจจุบันเนี่ยผมก็ยอมรับสะท้อนความจริงเหมือนกันว่าเราไม่ใช่ top 10 อีกต่อไปไม่ใช่ top 5 อีกต่อไป เราก็เป็นเพียงแค่บริษัทบริษัทหนึ่งนะครับที่มุ่งมั่นนะครับผมที่จะผลิตคอนเทนต์เนื้อหาต่างๆ หรือมุ่งมั่นที่จะสร้างแบรนด์ของเราให้มีความน่าเชื่อถือ มุ่งมั่นในเรื่องของการที่จะพยายามนำส่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าให้ได้มากที่สุดเนาะเราโดนโจมตีเยอะมากนะในสื่อโซเชียลมีเดียในยุคหลังๆ แต่เราเข้าใจว่าบริบทโลกมันเปลี่ยนไป คือเมื่อคนเข้าถึงสื่อได้ง่ายขึ้นแน่นอนเขาก็เห็นเราได้ง่ายขึ้นเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยในยุคทำแรกๆเนี่ยมันก็จะมีแต่คนชมเพราะมันเป็นคนใกล้ตัวเป็นคนวงใกล้นะครับเป็นธุรกิจใกล้ๆเป็นคนวงใกล้อยู่ในสังคมโซเชียลมีเดียเนาะหลังๆมาพอมัน worldwide มากขึ้นเราก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ดังนั้นน่ะเราก็ต้องมีการปรับในเรื่องของเนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆเนาะในเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่เรานำส่งกับลูกค้ามันก็ต้องเป็นประโยชน์มากขึ้น แล้วก็สุดท้ายแล้วอ่ะทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นว่าการที่เขาใช้บริการเราเขาจะไม่ผิดหวัง ส่วนสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะใช้บริการเราหรือไม่หรือจะใช้ซ้ำหรือไม่เนี่ยเป็นเรื่องของการสร้าง trust เรื่องของการสร้าง service ต่างๆ แล้วก็เป็นในเรื่องของการสม่ำเสมอเนาะเหมือนคนคนหนึ่งอ่ะถ้าเราอ่ะจะคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วเราต้องการจะได้เขามาเป็นคู่ครองอ่ะแน่นอนว่าถ้าเรายิง ad ไปเลยตุ้มเดียวเลยแล้วเข้าไปคุยกับเขาตุ้มเดียวเลยแล้วบอกฉันดีแล้วเรากลับบ้านเขาคงไม่ตามคุณ ดังนั้นอ่ะมันก็หลักการเดียวกันเลย เราก็มีหน้าที่ที่จะสร้างความสม่ำเสมอกับลูกค้านำส่งข้อมูลอย่างสม่ำเสมอส่งที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ให้เขาน่ะเชื่อมั่นเรา แล้วก็ไว้ใจเรา แล้วก็ตัดสินใจใช้บริการเรา แต่ความ loyalty ตรงนี้ก็จะน้อยลงไปตามด้วยถ้าเกิดว่าคุณดีไม่พอนะดังนั้นเราก็ต้องมีการปรับปรุงของธุรกิจตัวเองเนี่ยให้ service ต่างๆ มันดีขึ้นนะครับภาพลักษณ์องค์กรให้มันดีขึ้นด้วยนะฮะ ต้องบอกตามตรงว่าเทคโนโลยีเนี่ยนะมันมีผลต่อทุกอุตสาหกรรมต่อทุกองค์กรเลยณโลกปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนเราจะเคยได้ยินคำนี้ว่าการตลาดที่ดีที่สุดคือการตลาดแบบปากต่อปากก็คือการที่ลูกค้าใช้บริการเราแล้วก็ไปเล่าให้คนอื่นฟังต่อนั่นคือสมัยก่อนผมไม่เถียงว่ามัน fact มันจริง แต่ในโลกปัจจุบันครับสื่อตรงนี้มันมีหน้าที่ช่วยแพร่กระจายไวรัลต่างๆทำให้เราเข้าถึงเขาได้ง่ายขึ้นทำให้เราเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้บ่อยขึ้นดังนั้นเนี่ยมันหนีไม่พ้นที่อุตสาหกรรมของรีไซเคิลจำเป็นที่จะต้องเข้าสู่ตลาดของโลกเทคโนโลยีการสื่อสารโซเชียลมีเดียต่างๆเนาะแล้วจากนี้ไปเนี่ยผมก็ว่ามันจะดีขึ้นตรงที่ว่าข้อที่ 1 ถ้าเกิดว่าคุณนะเป็นคนที่รู้และเข้าใจเกี่ยวกับบริบทของคุณคุณก็จะสามารถผลิตคอนเทนต์เนื้อหาต่างๆได้เอามาตอบโจทย์กับลูกค้าได้เนาะข้อที่ 2 ในอนาคตลูกค้าจะได้รับประโยชน์นั่นก็คือในเรื่องของวิธีการคัดแยกต่างๆเขาจะคัดกันได้เป็นมากขึ้นเขาจะเข้าใจเขาจะรู้มากขึ้นนะครับอันดับต่อมาคือในเรื่องของราคาเนาะราคามันก็จะมีความเป็นธรรมกันมากขึ้นเพราะทุกบริษัทจะต้องเปิดเผยราคาดังนั้นผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมันทำให้ทุกบริษัทเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นฐานของความยุติธรรมนะครับอันนี้เป็นเรื่องสิ่งที่สำคัญเนาะเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีมีประโยชน์กับอุตสาหกรรมเรามากๆแน่นอนครับและสำหรับในประเด็นสุดท้ายนะที่ผมอยากจะมาเล่าแบ่งปันให้ฟังนะครับก็คือเท่าที่ศึกษามาเนี่ยมันจะมีคำหนึ่งที่ผมสนใจก็คือ customer lifetime value นะครับมูลค่านะครับของลูกค้าของเรานะครับตลอดช่วงชีวิตของเขาตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเรานะครับควรที่จะมี Data ที่จะพยากรณ์ให้ได้ว่าลูกค้าของเราเนี่ยเขามีรอบการใช้บริการอะไรอย่างไรบ้างนะครับเก็บข้อมูลเขาให้ดีเนาะดูความถี่ของเขาให้เป็นนะครับผมแล้วก็เอาตรงนั้นมาสร้างโปรแกรมเนาะที่จะทำตัว CRM ได้นะครับแล้วพยายามทำระบบ Omnichannel นะก็คือเป็นการทำการตลาดแบบไร้รอยต่อนะครับพยายามทำแบบไฮบริดกันเนาะไม่ต้องไปแยกกลยุทธ์นะบางทีสมัยก่อนเนี่ยคนเนี่ยมักจะแยกกลยุทธ์การทำการตลาดเป็นกลยุทธ์ทางด้านออฟไลน์กลยุทธ์ทางด้านออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยแต่ในโลกปัจจุบันผมอยากจะบอกว่าพยายามทำให้มันกลมกลืนกันแบบไร้รอยต่อทำเป็นระบบไฮบริดแล้วผมเชื่อว่าธุรกิจของคุณจะเป็นประโยชน์แน่ๆนะฮะในท้ายคลิปนี้เองนะครับผมเนี่ยก็เอามาเล่าแบ่งปันให้ฟังเนาะในมุมมองของคนหนึ่งคนที่ทำการตลาดอยู่ในอุตสาหกรรมธุรกิจรีไซเคิลนะมาตั้งแต่ปี 2015 นะครับดังนั้นเนี่ย อะไรที่ผมแบ่งปันได้ผมก็อยากจะแบ่งปันให้เพราะว่าตัวผมถามว่าได้รับผลกระทบไหมไม่เพราะผมก็ยังเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรานะครับส่งมอบในสิ่งที่ดีที่สุดส่งมอบ value ที่ดีที่สุดนะให้กับลูกค้าของเราเข้าใจว่าการที่เราทำการตลาดเนี่ยผมกับครอบครัวผมเราไม่ได้ทำเพื่อผลกำไรเป็น priority ที่1แต่เราพยายามจะส่งมอบคุณค่าบางประการให้คุณรู้ว่าขยะมันมีมูลค่าและเราพยายามจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกค้าของเรานะครับหรือประชาชนในประเทศไทยนะเขาได้รับประโยชน์จากการขายขยะรีไซเคิลที่ได้มูลค่าที่ดีที่สุดที่เขาควรจะได้รับการที่เราออกมากระตุ้นแนวทางในเรื่องของบางประการนั้นในอุตสาหกรรมรีไซเคิลเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวกลุ่มผู้ใช้บริการด้วยในกลุ่มของผู้ให้บริการแน่นอนว่าตรงนี้มันก็จะทำให้คุณเองเนี่ยก็มีการกระตุ้นในส่วนของการทำการตลาดหรือในเรื่องของการสื่อสารองค์กรด้วยเนาะถ้าหากว่าท่านใดนะครับที่ทำธุรกิจรีไซเคิลอยู่แล้วอาจจะมีข้อคำถามต่างๆเนาะที่สงสัยก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เนาะอะไรผมแบ่งปันได้ผมยินดีแบ่งปันให้เพราะอย่างที่ผมบอกว่าความรู้มันไม่ใช่ความลับและที่สำคัญก็คือผมเชื่อว่าถ้าวันนี้คุณไม่รู้จักผม ในอนาคตคุณก็ต้องไปรู้จากคนอื่นอยู่ดี เพราะฉะนั้นบนโลกใบนี้ความรู้มันไม่ใช่ความลับ โอเคครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ผมฝากติดตามในทุกช่องทางของบริษัทเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook YouTube IG TikTok คุณพิมพ์เข้าไปเหมือนกันได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทย คุณเจอผมแน่นอน อย่าลืมเข้าไปติดตามกันไว้ เพราะเรามีคอนเทนต์ใหม่ๆ ออกอากาศให้เป็นประจำเสมอ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปขอบคุณครับ